ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
นะคะผักที่ซื้อมาจากตลาดเนี่ยจะต้องเลือกซื้อของที่มันสด
ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า
สีสวยผิวตึงคุณภาพดี อาหารทะเลก็เหมือนกัน หรือว่าเนื้อสัตว์ก็เหมือนกัน แต่คุณผู้ชมคะสงสัยเหมือนนี่ไหมคะว่าทำไมคะอาหารหรือว่าผักที่เราซื้อมาเนี่ยมันถึงเขียวมันถึงสด เขาว่ากันว่าอาหารเหล่านี้เนี่ยอาบฟอร์มาลีน ฟอร์มาลีนที่ใช้ในโรงพยาบาลเนี่ยแหละค่ะ มันจริงหรือเปล่าคะว่าอาหารมีสารฟอร์มาลีนแล้วทำให้มันสด Did you know มีคำตอบค่ะ ตามมาเลยค่ะ
Did you know?
เคยสังเกตหรือสงสัยกันไหมคะว่า ผักผลไม้หรืออาหารทะเลสดๆบางอย่างทำไมถึงเก็บได้นาน นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าในอาหารเหล่านั้นมีสารฟอร์มาลีนอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ สารฟอร์มาลีนหรือที่คนทั่วไปรู้จักกันว่าน้ำยาดองศพนั้นนะคะ เป็นสารเคมีที่อยู่ในรูปของสารละลายฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งมีก๊าซฟอร์มาลดีไฮด์เป็นส่วนประกอบร้อยละ 37-40% และมีเมทานอลปนอยู่ด้วยประมาณ 10-15% เพื่อป้องกันการเกิดโพลิเมอร์ ลักษณะทั่วไปของน้ำยาฟอร์มาลีนก็คือ จะเป็นของเหลวใส ไม่มีสี แต่มีกลิ่นฉุนเฉพาะตัว แสบจมูกและตาค่ะโดยปกตินะคะ สารละลายนี้จะไม่เสถียรเมื่อเก็บไว้นาน โดยเฉพาะที่อุณหภูมิสูงจะกลายเป็นกรดฟอร์มิกค่ะ ฟอร์มาลีนนั้นนะคะ ใช้อย่างกว้างขวางไม่เพียงเฉพาะด้านการแพทย์ที่ใช้ฆ่าเชื้อโรค และเป็นน้ำยาดองศพเท่านั้น แต่ยังใช้ในอุตสาหกรรมสิ่งทอ อุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์เคมีพลาสติก กระดาษ รวมทั้งการเกษตรอีกด้วยแต่อย่างไรก็ดีนะคะ ปัจจุบันก็มีพ่อค้าแม่ค้าที่นิยมนำฟอร์มาลีนมาใช้กับอาหารด้วย เพื่อทำให้อาหารคงความสดได้นาน ไม่เน่าเสีย ส่วนมากนะคะ จะพบในอาหารทะเลต่างๆ เนื้อสัตว์ต่างๆ แล้วก็รวมถึงผักและผลไม้สดด้วย แล้วฟอร์มาลีนทำให้อาหารไม่เน่าเสียได้อย่างไรกันล่ะคะสารฟอร์มาลดีไฮด์ในฟอร์มาลีนค่ะ จะเข้าไปทำปฏิกิริยา cross-link กับโปรตีน ทำให้โปรตีนในเซลล์เกิดการตกตะกอนและทำให้ไม่สามารถแบ่งตัวได้ นอกจากนี้ค่ะ มันยังฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ เชื้อรา และหยุดการทำงานของเอนไซม์ทำให้เนื้อเยื่อแข็งและไม่อ่อนนุ่ม อาหารก็เลยอยู่ในสภาพคงเดิมไงคะ ส่วนอันตรายของมันนะคะ ถ้าเกิดจากการสัมผัสหรือสูดดมเข้าไปในปริมาณต่ำๆ จะมีอาการแสบตา แสบจมูก ระคายเคืองที่ผิวหนัง ส่วนถ้าบริโภคเข้าไปค่ะ หากร่างกายเรารับสารฟอร์มาลีนในปริมาณที่ต่ำ ร่างกายจะสามารถกำจัดสารเหล่านี้ได้เอง แต่ถ้าสูงเกิน 30 มิลลิลิตร หรือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จะทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ คุณผู้ชมคะในการมีชีวิตอยู่ในวันนี้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะคะเพราะว่าเราจะต้องอยู่กับสิ่งใหม่ๆในชีวิตของเราตลอดเวลาแต่ถ้าเผื่อว่าเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างปลอดภัยนะคะฟอร์มาลีนก็ไม่ได้เลวร้ายหรือว่าน่ากลัวอย่างที่เราคิด เอาละค่ะถ้าเลี่ยงได้ก็ต้องเลี่ยงดีที่สุดคือปลูกผักแล้วก็กินเองอยู่ที่บ้าน <laughs> ถ้าเลี่ยงไม่ได้เรารู้ใช่ไหมคะว่าฟอร์มาลีนมันคืออะไรขนาดไหนถึงจะอันตรายเป็นความรู้ประดับครัวแล้วก็ประดับบ้านค่ะคุณผู้ชมติดตามพวกเราต่อได้เหมือนเดิมนะคะ YouTube ที่นี่แล้วก็ Facebook ลาไปก่อนเลยค่ะขอไปทานสลัดผักสดๆก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Did you know?